ชาวบ้านบ้าคลั่งครับ แต่เราก็ฆ่าเขามาตั้งนานแล้วนะ ไม่ใช่ว่าเราเพิ่งฆ่าเขา <laughs> เราก็ซวยเข้ามาทีหลายทีแล้วอุ้ย สวัสดีครับ ไม่มีนะ เฮ้ยแต่ แถวนี้เหมือนจะไม่คุ้น ตรงนี้ไม่คุ้นเฮ ตรงนี้ตรงไหนนี่ เฮ้ยเป็นที่นอน โอ้ยมีเพิ่มโอเคขอบคุณครับ ตรงนี้เป็นอ๋อไอ้นี่ครับ ตรงนี้ก็เดินมานี่แต่นีออนไปฝั่งนู้น โอเคจำได้ละ โอ้เดี๋ยวนะพอเรามาตรงนี้เราก็ต้องเจอลีออนตรง อีกที่หนึ่งอะดิอ๋อนี่เป็นตอนเช้านี่นา ถ้าลีออนจะเป็นตอนคืนครับที่มันจะมี ไอ้นั่นนะเป็นไงหรือฟื้นความหลังนะฮะเนื่องจากเราลืม เหตุผลหลักๆเฮ้ย เอาละไอ้หนุ่ม ไม่หนุ่มแล้วนะคุณลุงนี่โดนไปหนึ่งจึก แล้วเราจะมีสิทธิ์ได้อัปเกรดกับเขาไหมได้อัปเกรดเหมือนเอดา เหมือนมีคนกำลัง สงสัยอะ เป็นเรื่องแล้วไง โดดออกไปซะ เป็นไงยอมไหม ยอมซะ เดี๋ยวนะออกตรงนี้แหละผมออกมาหาคุณแล้วไม่ต้อง
รายต่อไป
นี่โดนซะ แล้วอะไรหมอนั่นเข้าไปทำไม อุตส่าห์ออกมาหา เปิดประตูเอ้ยเดี๋ยว เปิดตัวไว้เปิดตัวไว้เปิดตัวไว้ อะไรครับ โดนละ ระยะนี้เอ้ย เสียงเหมือนจะ มีมาเพิ่ม ตรงนี้มีอะไรปะไม่มี ใครอะ อ๋อแล้วไป ว้าย <laughs> ตกใจ ตกใจหมดใกล้เกินไปหรือเปล่า ใกล้เกินไปหรือเปล่าบล็อก มันไม่ perfect ถ้า perfect มันจะเอ้ย มันถ้ามัน perfect มันจะเตะได้ใช่ไหมใช่หรอวะคิดไปเอง โอเคตรงนี้ มืดจังเลยล่ะ ไปครับ go to ข้างนอกดีกว่าหมูหมูด้วย มีกาด้วยอ่ะนี่แน่หนึ่งตัวหมู ฆ่าหมู ฆ่าฆ่าไปเลยนี่แน่
กระสุนหมด
กระสุนหมด ทำไมมันนิ่งจังเลยวะ วัวจ๋าวัว ไม่ดับของด้วยแล้วเราก็ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเรียบร้อย เป็นคนบาปขึ้นมาทันที หมูดำคุโรบุตะโดนละเผื่อมันมี achievement ไม่มีอะไรเลยแค่นั้นนะ มีของไง นี่ไง ขอบคุณครับ ผมว่า เราจะเจอพ่อมดแล้วเจ๊ยอะไร อยู่ดีก็มาคุณบ้าหรือเปล่า คุณบ้าหรือเปล่าอุ้ยเฮ้ย
君の虜になってしまえばきっと。
นอนกอดหมูด้วยน่ารัก <laughs> กอดหมูใช้ได้ โอ๊ยนั่นน่ะ นั่นแหละ คุณยายครับ เจอสไนหน่อยสไนหน่อยเป็นไงโดนละโดนสไนหน่อยเป็นไง
ได้เวลานอนแล้ว
ได้เวลานอนแล้ว อันนี้เป็นปืนอะไรอะไรเฟิลเหรอ ปืนสไน ไปฮะขึ้น และเราก็ ขึ้นมาบนนี้ เรามาที่ตรง ต้นเกมปะ
ลีออน
ลีออน
ทำไมฉันถึงไม่แปลกใจเลยนะ
<laughs>
หืม ดีจริงๆที่นายช่วยถ่วงเวลาให้
ดู นี่ไง
มาดูกันซิว่ามีทางอื่นไปโบสถ์อีกไหม
ลีออนอยู่ตรงหมู่บ้านเลย ส่วนเราเอด้าต้องไปอีกทาง เฮ้ยแต่มัน
น่าจะไปทางนี้นะ
stealth ได้เรื่อยๆเลยนี่หว่า ใช่ปะ stealth อีกทีหนึ่งสุดยอด ง่ำ หลับไปซะ สุดยอดเลยสะดวกสบายจริงๆเลยนะ ว่าแหละลีออนนี่ฝั่งลีออนนี่อย่างเหนื่อย ฝั่งเอด้านี่สบายโคตร ดูดิ แบบ แทบไม่ต้องทำอะไรอ่ะ เอ้ย อ๋อเหมือนจะวิ่งไม่ได้นะ จากความทรงจำครั้งก่อน <laughs> เหมือนจะพยายามเรียนรู้บางอย่าง โอเครีบไปฮะผมรู้สึกได้ถึง ไปแล้วครับขึ้นละ โดน จิ้มจุ่ม ขอบคุณครับอุ้ยบันทึกของชาวบ้านนะครับเสียงระฆังดังขึ้นวันนี้นานมากแล้วตั้งแต่ที่ฉันได้ยินเสียงของมันครั้งสุดท้ายเสียงกังวานของมันคือเสียงเรียกของพระองค์คนทั้งหมู่บ้านต่างพากันมารวมตัวที่โบสถ์เพื่อ ฟังเสียงกังวานท่านทรงมีเมตตาเช่นเคยเราได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นและจิตใจของเรากำลังเป็นหนึ่งเดียวกันท่านยังกล่าวอีกว่าปาฏิหาริย์ที่เราสร้างขึ้นมาที่นี่จะทำให้โลกสวยงามในไม่ช้า ความฉลาดนี้มันอะไรกันช่างเป็นความกรุณาจริงๆด้วยพระเมตตาของพระองค์พวกเราจะได้รับยา ที่ชำระล้างบาปในตัวของพวกเราเรารอแทบไม่ไหวจนกว่าจะได้ยินเสียงระฆังดังอีกครั้ง อ๋อมารวมตัวที่โบสถ์ ตรงนี้ล่ะ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ผมจะรู้ไหมนี่ ก็ยังไม่รู้อ่ะเอ้ยน่าเจอละ หนึ่งจึก เฮ้ยอันนั้นคืออะไรทางไป อ๋อเดี๋ยวนะเฮ้ยมีอะไรอยู่ที่พื้นด้วยแป๊บนึงนะ เหมือนจะเป็นใครก็ได้ยิงตาสีน้ำเงินอีกแล้วตาสีน้ำเงิน ผมเห็นอีกอันนึงอยู่ข้างล่างเมื่อกี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เอาละเหมือนจะเจอทางไปปะ โดน ไปหลับนอนครับ หนึ่งอันมีทั้งหมด4อันเหรอเนี่ย ยังไงนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้คือ สามมงกุฎโอเคสุดยอด ปริศนาที่ มันช่างเยอะแยะจริงเชียว แล้วก็ตรงข้างหลังข้างบนหัวเรา เดี๋ยวนะ ก็จะมีครึ่ง
ไม่เลว
ไม่เลวแล้วเหลืออีก
อันต่อไป
อันต่อไปอยู่ไหนล่ะอยู่ข้างล่างนี้ โอ๊ยยิงไม่โดน แล้วก็อีกอันนึงเหมือนจะอยู่อีกฝั่งนึงนะ <laughs> เราต้องมองมาฝั่งนี้ป่ะนี่ไง
เสร็จไปอีกงาน
เสร็จไปอีกงาน EP นั้นเราก็ยังจัดการไม่ครบอยู่ดีแล้วก็เป็นอันนี้อันนึงส่วนอีกอันนึงเป็น ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ผม โอ้ยแล้วก็อันนี้โอเคสุดท้ายน่าจะเป็นอันบน สุดยอดขอบคุณครับ เฮ้ยเสียงหนู เดโมกอร์กอนไม่ใช่มันคนละเรื่อง <laughs> มันคนละอย่างกัน เฮ้ยเราอยู่ที่ สุสานแล้วครับ
นั่นไง โบสถ์
เรามาที่โบสถ์แล้วแต่ลีออนมาตอนเช้าตอนคืนเรามาตอนเช้า กำลังหันได้ปะ คืออยากรู้ไงว่าข้างหลังมันมีอะไร เฮ้ยเดี๋ยวค่อยกันนั่น ค่อยมานอกลู่นอกทาง ตอนนี้ขอเข้าสู่ เหตุการณ์หลักก่อนเลย ข้างขวานี้เป็นบ้านฟาร์ม ของทุกคน เข้ามาได้เจอได้ยังไงนี่แน่อย่ามาเข้านะนี่แน่โดนละ ไม่เป็นไรเลยเหรอฮะ โอ้ย นี่แน่ ยอมไหมยัง โอเค ได้มีด เฮ้ย มันได้ยินเสียงบอกแล้วมันได้ยินเสียงล่ะ เตะโอเคเฮ้ยคุณยายครับใจเย็น ทุกอย่างคุยกันได้
หืม
กระสุนหมด โอ้ยอย่าเพิ่งต่อยนะโอ้ยอย่าเพิ่งจับ หมดไปอีกหนึ่ง เหลืออีกอันเดียว มาคุณยาย เรามาคุยกันหน่อยดีกว่าเอ้ยไอ้ที่พื้นไอ้ที่พื้น ไอ้ที่พื้น อย่าลุกอย่าลุกเข้าใจไหมอย่าลุก เสียงอะไรอ่ะ เหมือนน้ำแบบบุ๋งบุ๋งอ่ะ เฮ้ย อ๋อ น่าจะเสียงย่อยสลายของมัน <laughs> สงสัยอะไร โอเค จ้าเอ๋ ไม่มีอะไรให้ยิงแบบลีออนใช่ไหมมีแต่อีกา แล้วเราจะเอาของยังไง ไม่น่าได้ คือยิงเล่นแหละอ่ะ เข้ามาแล้วฮะ
หมอนั่นอยู่ไหนเนี่ย
น่าจะหมายถึงลูอิสนะครับ และผมว่าลูอิสน่าจะโดนจับ น่าจะโดนพี่บิ๊กเบิ้มจับไปแล้ว
ต้องให้รออีกแล้ว
ฮึบ ขึ้นมา
เหมือนนายจะต้องการความช่วยเหลือนะ
อ๋อ นี่ไง เอด้า สั่นระฆังให้ นี่คือสาเหตุว่าทำไม โอ้โห
Él nos invoca.
อย่างนี้ก็สั่นหลอกอะดิ แสดงว่าไม่มีอะไร ลีออนก็รอดมา
Tenemos que servir
Tenemos Desbi Chuku เฮ้ย
al Lord Saddler Todopoderoso.
ฮะ เรียบร้อย
ไม่ต้องห่วงลีออน ครั้งนี้ฉันไม่คิดเงิน
เฮ้ย อ๋อ นี่ไง ตามนี้ครับ
อย่าให้ฉันต้องรอนานล่ะลูอิส
อย่าให้ฉันต้องรอนานนะ ลูอิส อุ้ย จบแล้ว หรือยัง ยังแค่โหลดเฉย เป็นยังไงนี่
สัญญาณของลูอิสหายไป ที่ไหนสักที่แถวแถวชายป่า
อ้าว
น่าจะเกิดเรื่องขึ้น
ลูอิสโดนเล่นงานซะแล้ว
ใกล้กับเมนเดสใช่ไหม บ้านเขาอยู่แถวนั้น เดี๋ยวฉันลงไปดูให้แล้วกัน
จัดการเลย
จัดการเลย
ฉันจะลองหาจากทางนี้ดู
จับการเลย จับการอะไรล่ะ
คิดอยู่แล้วว่าหมอนั่นคงเจอปัญหาแน่
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ข้างหลังนี้มีของหวานหรือเปล่า เฮ้ย มีขึ้นไปได้ด้วยนะ แต่ว่าเราต้องเข้าไปข้างบนจริงไหม ใช่ไหม ก็ไม่ต้องมาแล้วนี่นา แล้วเราจะขึ้นมาทำไม ไม่ค่ะ เราต้องไป เข้ามาทำไอ้นี่กันแล้วดิใช่ไหมนี่ไงตามระฆังจริงด้วย แว่นตา เราได้แว่นตามา นี่ไง ขออนุญาตถีบเลยละกัน เหล่าสมาชิกทั้งหลาย โกรธหรือเปล่าโอ้ยเหมือนจะโกรธ อย่าโกรธฉันเลย
ขอดุดันกว่านี้หน่อย
ขอดูหน่อยกูนี่จะตายหาแล้ว ขออนุญาตเตะ
ถอยไป
ขออนุญาตเตะ สุดยอดเลย ความแรงนี่มันอะไรกันโดนละ ยังไม่เป็นไรเหรอ ตาย เฮ้ยทำไมเราหน้าแดงจังอะ หน้าแดงจังเลยล่ะใช้ยาเลยนะครับ โอเคเพิ่มทั้งเลือดเพิ่มทั้งอะไรทั้งอย่าง เพิ่มทั้งหลอดเลือดด้วย มาฮะ เราน่าจะต้องไปที่บ้านหลังนั้นนะ บ้านหลังนี้ ไม่ใช่บ้านหลังนั้นคือบ้านหลังนี้แหละ เฮ้ย เจอแล้วพ่อมด และเสียง
สวัสดีครับคุณผู้หญิง แวะช้อปปิ้งดูก่อนไหมครับ
<laughs> มึงคือใคร
เข้าใจเลือกที่ตั้งร้านนะ คุณผู้ชาย
มึงคือใคร
ใช่แล้ว ผมก็เลยโคตรรวย เอาละ
เอาละเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ <laughs> นี่โอ้ไม่มีอะไรเลยล่ะ
มาทำให้ธุรกิจครั้งแรกของเราในครั้งนี้ เป็นที่น่าจดจำกันเถอะ
โอ้โห <laughs> เสียง
quest นั่นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมยินดีต้อนรับ งานดียอยักษ์กะลัน ก็สมควรได้รับค่าตอบแทน ยังมีสินค้าใหม่ที่คุณผู้หญิงอาจจะสนใจ
<laughs> โอ้ยหมดคำซีว่าเลยล่ะ
อะไรนะ เฮ้ๆฉลาดเลือก
กระเป๋าสีดำ
ผมรู้ว่าพูดคำนี้บ่อย แต่ผมพูดมันด้วยใจ
กุญแจล็อกเหล็กเหรอ น่าสนใจนะเนี่ย มันมี อันไหนดีมั่งฮะ
โอ้ ปวดหลังชิบหายเลย สังขารไม่เคยปราณีคนเลยว่าไหม
ครับ
คิดไว้แล้วว่าคุณต้องเลือกอันนั้น เฮ้
โอเคตามนี้นะ แล้วก็ซ่อมด้วย
ดีเหมือนใหม่ มี
เดี๋ยวนะขออนุญาต อันนี้ก่อนอุ้ย มีของที่ยัง ช่างมันแล้วกันไม่ได้เก็บ นี่เรามีนี้ครับติดตั้งได้เลย ในเมื่อ2สีดีกว่าสีเดียว ก็ใส่2สีไปเลยครับ อย่าไปรอช้า ไง อย่าไปรอช้า เราก็ขายได้เลยดิทีนี้เราก็ขายได้เยอะมาก
ยินดีต้อนรับผมมีสินค้าใหม่ที่คุณผู้หญิงอาจจะชอบ
แล้วก็ขายนี่ 7,000 นี่ 6,000 แว่น
จะอัญมณีหรือเศษเหล็กมันก็ไม่ต่างกันหรอกจัดไปอย่าให้เสีย
ก็ นี่ โอ้ย แล้วก็อัพ
<laughs> ลองใช้ดูก่อนสิ
มีดให้มันเต็ม
นั่นแหละ
100ก่
ตามที่คุณต้องการ
อนเพื่อนไงเต็ม100ก่อนเพื่อน โอ้มันมีช็อตกันกับปืนอันนี้ครับ ปืนนี้
สินค้าทั้งหมดของผมคือของคุณภาพถ้าไม่จริงไปโดนถีบร้านข้างๆได้เลย
<laughs> ถ้าไม่จริงโดนติดล้างค่าเลย โบนัส ประดิษฐ์กระสุนพก เฮ้ยนี่มันของดีนี่นา เอ้ยอันนี้ดี
ยกให้คุณทั้งหมดเลยคุณผู้หญิง
และนี่ด้วย
ยกให้คุณทั้งหมดเลยคุณผู้หญิง
ยกให้หมดเลยนี่เลเปอร์ชี้เป้าเลเปอร์คืออะไร
ยกให้คุณทั้งหมดเลยคุณผู้หญิง
<laughs> เลเซอร์
หวังว่า
เลเปอร์ว่ามันจะติดตั้งยังไงอันนั้นอะต้องมาตรงนี้ปะเออนี่ไง นี่
ครับคุณผู้หญิง
มันจะเพิ่มเรื่องการประดิษฐ์กระสุนแล้วพวกอุปกรณ์ อย่างเช่น นี่ครับลองเลย ประดิษฐ์เป็นกระสุนปืนกล จะได้มากขึ้น เพราะว่ามันมีโบนัส ไงโบนัสได้เยอะ ชอบเลยโบนัส อ๋อหมดแล้ว แล้วก็ใส่ยา ส่วนนี้เป็นเลเซอร์นะครับซึ่งผมเอามา เอาแล้วมันใส่ไม่ได้ <laughs> โอเคเก็บไว้ก่อน <laughs> เก็บไว้นี่ก่อนนั้น นี่กระเป๋าเก็บของ ประมาณนี้ขอบคุณมากคุณเจ้าหน้าที่ คุณผมรู้ว่าคุณเป็นเจ้าหน้าที่มีคลังเยอะเหลือเกิน เจ้าหน้าที่หน่วยสืบสวนนครบาล อะไรอ่ะ นี่ไง ว่าแล้วอันนี้คืออะไรคำร้องขอนายท่านถ้าหากนายท่านลองคิดสักนิดนับเป็นเรื่องผิดวิสัยที่อิซิดูปล่อยกับผมไปนับตั้งแต่ที่ปีศาจผ้าคลุมดำโจมตีใส่กับผมด้วยอะไรบางอย่างกับผมรู้สึกแปลกๆเริ่มมองเห็นสิ่งต่างๆเป็นภาพนิมิต ท้องฟ้าดูเหมือนจะเป็นอีกโลกหนึ่ง หลังจากนั้นมันก็ปรากฏตัวออกมาณตอนนี้มันมากันหลายตัวมากนับร้อยตัวนายท่านขอร้องละได้โปรดมีวิธีจะหนีออกไปจากความน่ากลัวนี่ได้หรือไม่ โดนอะไรโดนกระสะกดจิต โดนหลอกเหรอ เฮ้ยนี่ไงได้แล้วขอบคุณครับมีอีกปะ พอดีต้องเอาไปขายดิ ของดีทั้งนั้น มีอีกเปล่าไม่มีหรอ นี่อะไรเอ่ย และเหมือนจะ หมดแล้วไงที่นี่ ได้เอ๋ไม่เจออะไรเลยฮะ ไม่มีแล้วครับ หมดแล้วฮะโอเคได้เวลา ไปข้างนอกกันเถอะ เสียงอะไรอ่ะ อุ้ย นี่ไง ผ้าคลุมดำนี่เอง อ๋อหมายถึงไอ้หมอนี่ ไอ้หมอนักเล่นเวทมนต์
ได้ยังไง
ใช่มันเล่นมนต์ได้ยังไง
ไม่ยอมปล่อยไปง่ายๆเลยสินะ
เฮ้ย เอ้ยอ้าอย่าพึ่งนะครับอย่าไปยอมแพ้อย่าไปอ่อนแออย่าหวั่นไหววิ่งก่อนครับเฮ้ยนี่มันทางตันโอ้ยเฮ้ยแก โดนละนี่แน่นี่แน่นี่แน่ โหแล้วมีดพังด้วย ขออนุญาตเลยครับกดเลข4ขึ้นมาในระหว่างที่ปัดป้องถ้าคุณ ถือปืนพก เอาจะ บล็อกมา บล็อกมา เบิดไป สุดยอด เบิดมาเบิดมาครับเบิดมา ไปซะแล้ว อุ้ย มันจะเก่งเกินไปแล้วปะ มันจะเอ้ย <laughs> มันจะเก่งเกินไปแล้วไอ้หมอนั่น เดี๋ยวนะดูสถานการณ์รอบๆแป๊บโอเคโอ้ยมันจะดักมันจะดัก มันรู้มันจะรู้ เราบล็อกไม่ได้ใช่ไหมถ้าเป็นธาตุจิ้มพื้น เตะ ว้า เฮ้ยเอด้า ไม่กูตายอีกแล้วกูตายอีกแล้ว โอ้โหมันหลบไว้อ้ายอย่าพึ่งครับ อย่าพึ่งนะ โดนหนึ่งนัด โอเคโดนไหล่กระชับมิด ไหล่กระชับมิด โดนไปอีกนัดนึงไงรู้จักหรือเปล่า sniper เหมือนเขาจะเฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โดนเลยล่ะเอ้ยจังหวะ เตะ
ดูเหมือนมันจะได้ผลนะ
เหมือนจะได้ผลจริง โอเคสุดยอดต่อไปเป็นปืนกลฮะมันจะแยกเงาพันล่าง ไม่มันไม่ได้แยกเรา โอเคมันไม่แยกเงามันแยกเงา อุ้ยอุ้ยมันแยกเงามันแยกเงาทำไมมีสองตัว อุ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้ตัวปลอมแต่ทำไมมี damage ทำไมตัวปลอมมี damage ตัวปลอมที่น่ากลัวมาก โดนละผมมันหลบ ว้ายอย่าจับน้อง นี่แน่โดนกระชับมิดเลย อีกนัดหนึ่ง ว้ายทำตันนะคะทำตันนะคะหลบก่อนค่ะ ตัวนี้ปะวะ ไม่ใช่นี่มันตัวปลอม ตัวปลอมตัวปลอมตัวจริงมันโดด ว้ามันตัวปลอมก็ damage แรงเหมือนกัน อุ๊ยอยู่ไหนวะ อยู่ข้างหลังฮะอยู่ข้างหลัง ตัวจริงอยู่ข้างหลัง เป็นไง ผมรู้ มันรู้ดีแต่ทำอะไรไม่ได้ โดดข้ามไปโอ้ย กินยาก่อนกินยาก่อน ระเบิดครับ ช่วยคุณได้ไปจ้ะ เป็นไง มันหายไปแล้ว เก็บ
หมอกพวกนี้เหมือนจะหนาขึ้นเรื่อยๆ
หมอกมันหนาขึ้นจังเลยทำไงครับ ที่มันหนาขึ้นเพราะว่ามันมาเพื่อน มันมาเพื่อนแล้วเพื่อนมันมา เราหนีเข้าไปในสุดยอดนะ มันน่ะไม่ มันนะ ตัวไหนวะตัวไหนของโอ้ยติดอะไรเนี่ย ตัวไหนของมันนี่ตัวหลังเอ๊สุดยอดโดนละมาได้ผลได้ผลเขาว่ามาอย่างนี้ เขาว่ามาได้ผลน่ะ หายตัวไปแล้วว่ะ แน่ เฮ้ยโอ้ยมันก็เกินไปแล้วบางที นี่แน่เอาไปเลย ได้ปะเจ็บปะ เหมือนจะไม่เจ็บไม่คันเลยสักนิด โอ้ย ขอร้องล่ะ ตายซะ เฮ้ย จังหวะ
มันชอบแบบนี้สินะ
ชอบแบบนี้หรือเปล่า โอ้ยมันไอเมียมันโดนได้ยังไง ว้าย ว้ายตายแล้ว ตายแล้ว หนูขาหนูกำลังจะตายค่ะ ช่วยหนูด้วยช่วยด้วย เอานี้ไประเบิด ตูม ขอบคุณมากสำหรับระเบิดก้อนใหญ่ แง่ อุ๊ย เหมือนเราจะโดน สะกด โอเคเรียบร้อยหมอกหายแล้วครับ โอ้ย สรุปยังฆ่ามันไม่ได้
ฉันเป็นอะไรเนี่ย
นั่นสิ จะบอกว่า โดนปรสิตเข้าร่างกายแล้ว
เอาล่ะ เผาทั้งเป็น
เผาทั้งเป็นเลย
นึกว่าจะไม่ได้เจออะไรแบบนี้อีกแล้ว
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะเอาล่ะ ขอบคุณครับ อะไรต่อนะเฮ้ยใส่ยิงไม่ของเลยเฮ้ยเอาดิไปเอาผมสองเดียว หมดแล้วเฮ้ยเยอะเลยนะผมจะลืมทำให้ก่อนไปข้างหน้าของโอเคผมจะเฮ้ยกันต่อไปอ่ะนะ ใช่เลยนะตรงนี้โอ้ตอนนี้นะตอนนี้ไม่เดี๋ยวแต่ครับหมดแล้วนี่ได้นี่นี่ขอบคุณครับขอบคุณนะนี่สุดยอดเสือ เอ๊ะแล้วให้ดูที่ดูนี่ไงของนะมันเป็นอะไรอะไรอะไร อะไรอะไรครับแหละเสือง่ายๆเลยล่ะนี่หอมเป็นไงโอ้ยไม่ได้จริงๆได้มาฟังได้ แล้วขอไปฟังไม่ก็ นี่แล้วก็เปิดประตูนี่นี่มีแกเดียวซื้อมาซื้อมาดีทำครับโอ้ยนี่เรียกว่าอาแซ่บ ตรงนี้ครับมันก็แค่ห้องเราโอเคมันที่ทางเราจะอุ้ยของตรงนี้ด้วยเอาไปเนี่ยเป็นยังไงครับนี่ของนะว่านะทางแล้ว โอ้ไปเนี่ย ไปครับไปนะแล้วตรงนี้อ้าวทุกคนโดดอะไรอย่างนี้ว่านี้ว่าเฮ้ยอ๋อนี่เองนะตรงนี้ มาไปต้องไปนะเออเราไปตรงนี้มันคือหัวใจของบ้านสมบัติหัวใจของบ้านจะมาทำยัง นะจะบอกว่าเป็น นะไปนะเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวตรงนี้ก็ออกตรงนี้ไม่ใช่ก็ฝั่งแล้วไม่งงนะว่าผมก็ไม่ได้งงนะ โอเค อ้าว ขอบคุณครับ คุณหลงทางแล้วล่ะ คุณสมศรี เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยโอ้โหเป็นไง เป็นยังไงไปดีกว่า <laughs> จำไม่ได้ จำไม่ได้จริง
น่าจะอยู่ข้างหน้านี่แหละ
ใช่ข้างหน้านี้เลย ตรงที่ ลีออนเพิ่งเข้าไปนะฮะส่วนเราตามไปที่หลัง มาแล้ว เปิดประตู ทาง ประตูคือไม่ใช่ทางเข้าเสียงอะไร เฮ้ยทำไมไม่ทำแบบนี้แต่แรก
ดูเหมือนเลือดเจ้าจะตอบรับพรแล้วสินะ
และเราก็มาช่วยไง โป้งเหน่ง เฮ้ย อหย่างวะ <laughs> มายิงสะกดให้ยิงสกัดให้เรา แค่นี้ เอด้าก็รอดพอดีเอ้ยไม่ใช่เอด้า ลีฮอนก็รอดจากเงื้อมือ
พอเหรอ ในเลือดฉันเนี่ยนะ
เลือดฉันนี่นะพออีหยังวะ อีกแล้วเอด้าก็ช่วยลีออนอีกแล้ว มองขึ้นมาด้านบนสิอยู่ข้างบนนั่นน่ะ อ้าว หมายความว่าไง อ้าว โอเคจบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ Resident Evil 2 ตอนนะฮะ โอเคนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใน EP หน้านะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วมาดูคลิปผมนะฮะ แฮปปี้ปีใหม่นะครับบ๊ายบายครับเจอกันครับสวัสดีครับ